เท่าที่คลินิกมักจะเจออะค่ะโรคปอดก็จะมาแบบเกิดจากการติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ ถ้าอย่างที่ติดเชื้อก็อาจจะเป็นไข้หวัดค่ะ แล้วก็เกิดลุกลามทำให้ กลายเป็นปอดอักเสบหลอดลมอักเสบเรื้อรังถ้าเป็นนานๆนะคะ ส่วนโรคที่ไม่ติดเชื้อที่เราเจอก็มักจะเกี่ยวกับหอบหืดแพ้ฝุ่นแพ้ขนสัตว์แพ้ฝุ่น PM 2.5 ก็จะมีอาการไอ หายใจลำบากมีอาการเหนื่อยง่าย เวลาเคลื่อนไหวทำงานเนี่ยค่ะแล้วก็อาจจะเสียดชายโครง พอเป็นเรื้อรังมากๆก็จะเริ่มมีอาการของการตีบของหลอดลมซึ่งเกิดจากการที่พอไป กระทบกับปัจจัยสิ่งเร้าเนี่ยค่ะนานๆมากๆเนี่ย ความที่เขามีการระคายเคืองบ่อยๆอะค่ะพวกภูมิก็จะไวมากขึ้นมากขึ้นจนตอนหลังก็จะไวจนผิดปกติแล้วก็เป็นปัญหาก็คือเจอสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นปุ๊บก็อาจจะหลอดลมปิด เกิดบวมเกิดมีเสมหะขึ้นมาเฉียบพลัน ก็จะเป็นลักษณะอาการที่มักจะเจอ คือในเคสที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะพัฒนาไปจนติดเชื้อได้เพราะว่า เซลล์ของ หลอดลมเซลล์ของปอดเนี่ย เกิดมีความเซนซิทีฟ จนมีการอักเสบได้ง่ายมากกว่าปกติอะค่ะ แนวทางของการรักษาด้วยสมุนไพรเนี่ย ก็ต้องมุ่งเน้นไปที่การแก้ที่ภูมิคุ้มกันไม่ให้ภูมิคุ้มกันของบริเวณหลอดลมหรือทางเดินหายใจเนี่ยเซนซิทีฟจนเกินไปซึ่ง กรณีนี้เนี่ยจะทำได้เนี่ยภูมิต้องได้รับการบำรุงจนเขากลับมาฟังก์ชันปกติค่ะซึ่งยาสมุนไพรเนี่ยก็จะเหมาะกับ การรักษาหรือทรีทเมนต์ประเภทนี้เพราะว่า ยาสมุนไพรเนี่ยเขาจะออกฤทธิ์ด้วยการที่ร่างกายเนี่ยเอาไปดูดซึม แล้วก็บำรุงร่างกายให้แข็งแรงพอร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยภูมิก็จะดีแล้วพอมีความแข็งแรงเนี่ยภูมิเนี่ยเขาก็จะไม่โจมตีโดยที่ไวกว่าปกติมันเหมือนกับว่าถ้าคนเราอะค่ะร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยเขาก็ต้องโปรเทคตัวเองเนาะเป็นพิเศษเพื่อจะกันตัวเองออกจากสิ่งไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นภูมิเนี่ยเขาก็จะเกิดความรวนเพราะว่าต้องการจะโปรเทคตัวเองมากเกินไปจากสิ่งแวดล้อมสิ่งเร้าใดๆที่อาจจะเป็นภัยเป็นพิษต่อร่างกาย แนวทางการรักษาแบบที่มีความสุขุมมีความต่อเนื่องมีการลงลึกถึงต้นเหตุแบบยาสมุนไพรเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายสามารถเอาไปใช้บำรุงระบบภูมิคุ้มกันระบบร่างกายแบบองค์รวมอย่างได้ผลโดยที่จะมีความยั่งยืนกว่าการระงับอาการเป็นครั้งคราวไปเพราะว่าการไประงับอาการเนี่ย คือระงับอาการที่แสดงถึงการแพ้อย่างเช่น หลอดลมตีบ การที่เจอฝุ่นแล้วเกิดหายใจไม่ออกเราก็อาจจะต้องใช้ยาเพื่อเข้าไปขยายหลอดลมชั่วคราว แต่ว่าถ้าเราไม่รักษาที่ภูมิที่ไวเกินไปเนี่ยแล้วเราไปเจอสิ่งเร้าต่างๆซ้ำๆเนี่ยวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื้อรัง แล้วกลายเป็นว่าเจออะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะแพ้ แล้วต่อมาเนี่ยสามารถจะแพ้แบบเรื้อรัง แล้วก็หลอดลมเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปร่างได้ ถ้าเกิดการที่กระทบต่อสิ่งเร้าแล้วแพ้ซ้ำๆอะค่ะร่างกายเขาก็จะพัฒนาไปเพื่อปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เขาต้องเผชิญ เพราะฉะนั้นการแก้ไขที่สาเหตุต้นเหตุด้วยการบำรุงภูมิบำรุงองค์รวมของร่างกายเนี่ยเพื่อจะไปสู้กับปัจจัยภายนอกที่สร้างความอักเสบสร้างความระคายเคือง ให้ร่างกายทนได้จนภูมิเขาไม่โจมตี หรือว่าไวผิดปกติเนี่ยถึงเป็นทางแก้ที่ยั่งยืนกว่า สำหรับยาที่คลินิกจะต้องใช้ร่วมกันนะคะในเคสที่เกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจหรือโรคปอดเนี่ยทางคลินิกก็จะใช้ยาที่มีประสิทธิภาพในการบำรุงภูมิ ซึ่งของเราก็จะมียาชื่อว่ายาเกล็ดหอย ยาตัวนี้ก็จะเป็นการผสมกันของสมุนไพรไทยจีน ก็จะสามารถบำรุงรักษาเนื้อปอดบำรุงภูมิเกี่ยวกับระบบของทางเดินหายใจ แล้วก็จะมียาที่ชื่อว่าบุพโพค่ะ เป็นยาที่ช่วยเรื่องการอักเสบ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ร่างกายมีปฏิกิริยาเรื่องของการที่ทางเดินหายใจตีบตันเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีการอักเสบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมียาที่ช่วยเรื่องการอักเสบเข้าไปเสริม แล้วเราก็จะมียาอีกตัวที่เรียกว่าจิตเกสร ตรงนี้ก็คือโบราณเขาเรียกว่าแก้ส่อเสมหะพิการค่ะทำให้เสมหะเนี่ยหายข้นเหนียว ถ้าใครมีเสมหะที่ข้นเหนียวแล้วก็ผลิตออกมาผิดปกติโบราณเขาเรียกว่าส่อเสมหะพิการก็เป็นระบบหนึ่งในอาโปธาตุ